มาสุ่ม skin ของโกชีสกับตัวของเบอร์นิ่งสไปกันหายนะที่ก้าวสู่โลกสมมุติแล้วก็ผู้สร้างโลกสมมุติสีทองไป มาอย่างนี้ไม่มี legend ข้ามเลย เกลือมันเดิม โอ้โหไว้ก่อนเลยเจออย่างนี้เอาไว้โอ้โห นั่นทองอีกแล้วคือมันทองบ่อยนะแต่มันไม่ออกปุ๊บ ฮ่าไป เฮ้ย เฮ้ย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  สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง MAXKung SPD อีกเช่นเคยนะครับผมก็คลิปนี้เนี่ยก็กลับมาอยู่กับเกมคุกกี้รันคิงดอมกันอีกแล้วนะครับผมก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับผมที่ผมบอกว่าจะมาสุ่ม skin ของโกชีสกับตัวของเบิร์นิ่งสไปกันนั่นเองนะจ๊ะ ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเราก็ไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผม นี่นะครับผม skin หายนะที่ก้าวสู่โลกสมมุติแล้วก็ผู้สร้างโลกสมมุติสีทองนะครับผม อ๋อค่อนข้างจะสวยเลยนะครับผมเป็น skin ในตู้เกมเนาะเป็น arcade นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะเกลือหรือไม่เกลือนะครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วเราไปสุ่มกันเลยครับผม let's go ไป มาอย่างนี้ เอาอีกแล้ว นั่น จ๊ะเอตัวเองมีปีกคืออะไรมีปีกคืออะไรเอ่ย นั่นไก legend ใช่เหรอ เอาอีกแล้วเหรอ skin ซ้ำมาเนี่ย skin ซ้ำมาเนี่ย เองอย่าเล่นแบบนี้ไอ้หนู โอเค ยังไม่แย่มากนะครับทุกคน ปึ๊บ อ๋อป่าดาร์ก ก็ว่า ไปครั้งแรกผ่านไปนะผมครั้งที่สองตามมา ติดๆโอ้ยเดินมาอย่างนี้ตาไม่หวาน หวานนิดหน่อย บ่อยนิดนึงนะครับไม่มี legend ข้ามเลย นะครับไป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  ไว้ก่อนไว้ก่อน ไปรอบสามครับปึ้ง ชุดแดงอีกแล้วชุดแดงอีกแล้ว ฟับ ตาหวานนะครับตาหวานตลอด ไม่ได้ตลอดไปข้ามเลย โอ้โหอะไรก็ไม่รู้ มาเหลือ30,000ลูกบาศก์ว่ะ ไปมาแล้ว ทองอารามแบบนี้ ซ้ำมาเปล่า skin ซ้ำมาเปล่าผมไม่ไว้ใจนะผมบอกก่อน มีปีก confirm ได้นิดนึงกันไกล legend ด้วยนะครับไปปุ๊บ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  ได้เปล่าวะ อาจจะยังนะครับ เราดูไปก่อนฟึบนั่น ก็ว่าอยู่มันไม่ออกง่ายๆนะหรอกไป อะไร เฮ้ย ลาเต้อะ skin ใหม่หรือว่า skin จากไหนเนี่ยทำไมมันดูสวยยัง อะไรครับเนี่ยไปดิ ตาหวานปะ เฮ้ยมีปีกแล้ว ปีกบ่อยยังอะวันนี้ เฮ้ยเก legend อีกแล้วไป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  ตัดให้เขาหน่อย นั่น พันได้ไป ฟืบ เกลืออีกแล้วเกลืออีกแล้วไป เฮ้ยแวมไพร์ว่ะเพิ่งได้ ได้ยังไงกันไปกันต่อทุกคน สีแดงอีกแล้ว เสื้อแดงอีกแล้วอะ ไหวไหมเนี่ย โอ้โหตาปกติไว้ก่อนเลย เกลือ วันนี้ของจริงน้องนวลเกลือจริงไม่ติงนางไม่จริงโจ้ด้วย โอ้โห เฮ้ยหวานอยู่หวานอยู่ แต่หวานอย่างเดียว ไม่ legend อยู่ละไป นั่น โคตรเกลือ ไปกันต่อครับปึ้ง มีลุ้นว่ะ มีลุ้นว่ะ บึ๊บบินขึ้นไป เอาไว้สูงกว่านี้ ปึ้งกันแก legend มาว่ะ ไปจ้า พับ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  ตึ๊ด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 พันได้ไป ปึ๊บ โอ้โห อะไรวะ ไม่ออกให้หน่อยหรอ ตัวอะไรอีกอะ เรามี skin โกชีได้ปะคราวที่แล้วได้ลูกเกดไปแล้ว อ๋อ อาจจะยังนะทุกคนนะนางฟ้า มายังไงวะ จะหลุด นั่นเกลืออีกแล้ว เอาไว้ก่อนเลยไป โอ้ยโอ้ยเจ็บจี๊ด เกลือยับยับเค็มปีไม่มี skin ม่วงผมสักตัวเลย นั่น ตามนั้นนะครับ ไป เปโตร มายังไงวะ ไม่อยากได้ นั่นเดินมา จะเอ๋ หวาน แค่หวานไว้ก่อนเลย โอ้โหเกลือ โอ้โห ถ้าพี่จะเค็มขนาดนี้นั่นทองมาว่ะ ทองมาว่ะ ปึ๊บ ไปกันต่อไปกันต่อ เราจะไม่หยุดแค่นี้ เราจะไม่หยุดแค่นี้ปึ๊บ ปึ้ง โอ้ยไม่ไหวแล้วพี่จ๋า โอ้โหสภาพ จะหลุดทำไมมันได้ยากอย่างนี้วะทุกคนไม่ไหวแล้วไป นั่นทองอีกแล้ว คือมันทองบ่อยนะแต่มันไม่ออก รอบนี้ออกยากว่ะ รอบที่แล้วออกโคตรง่ายนะทุกคน ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไป ฟืบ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  ปึ๊บ ก็ยังไม่ออกไหนกินอะไรดูดิเฮ้ย เฮ้ย อ๋อไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพวกตู้เกมเลยนะครับอันนี้คอนเสิร์ตล้วนๆมาทำไมเอ่ยกิตเตอร์ โอ้ย เก็บไว้ตรงนั้นแหละนะครับ โอ้โหได้ทุก skin ยกเว้น แค่หน้าตู้ก็รู้แล้ว ไป มา ได้อยู่นะครับมาอย่างนี้ บินบินบิน จัดมาดิ ไป ปุ๊บ ฮ่ารอดูว่าทุกคนผมว่า skin ซ้ำ ผมมั่นใจเลย skin ซ้ำแน่ๆไป เฮ้ย เฮ้ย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 ตัวอะไรตัวอะไร เฮ้ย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 เบอร์นิ่งวะ ของจริง นี่เขามาว่ะเขามาว่ะ เฮ้ยก็ไม่คิดว่าจะได้นะทุกคน โอ้โหขอบคุณ ที่ยังรักกันนะครับ โอ้ my god ยังไม่ได้เกลือว่ะ เฮ้ยไม่เขาเรียกยังไม่ได้เกลือเขาเรียกว่าเกลือแต่ว่ายังไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะทุกคน ยังพอได้อยู่ นี่ของแท้ เท่มาเลย เราสุ่ม skin โกชีสกันต่อนะครับทุกคนเราไม่หยุดแค่นี้อยู่แล้วไป โอ้โหแดงมาเลย เก็บไปโอ้โห ยิ่งกว่าแดงคือ common หมดนะครับโอ้โหแดงอ่ะ โอ้ย ไม่ไหวแล้วพี่จ๋า หรือเราควรหยุดตั้งนานแล้ววะทุกคน โอ้ยโอ้ยไปต่อดิวะไปต่อดิวะ ไปโอ้โหดำมาเลย ขอทองได้ไหมล่ะขอทองได้ไหมล่ะ โกชีสน่ะสีทองน่ะ โอ้โหทองจริงแต่ไม่ใช่นี้ ปึ๊บนั่น มาทุกคน รอดูนี่ว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ จ้าเอ๋ตัวเอง นั่น มาแล้วกรรไกรเลเจนด์เยี่ยม ไป อาจจะยังว่ะผมว่า ดูทรงแล้วมันคงไม่ได้ออกติดกันขนาดนั้นหรอกปุ๊บ น่ะอย่างที่ว่านะครับ เฮ้ย โอ้โห skin เคฟป่ะเนี่ย <laughs> skin ตั้งแต่ชาติปางก่อนยังไม่ได้เลย โอ้โหพาเฟ่ ไม่ได้อยากได้ไป โอ้ย อีก2รอบเท่านั้น ลูกบาศก์จะหมดแล้วลูกบาศก์จะหมดแล้ว ปึ้งโอ้โหเกลือ ไว้ก่อนเลยเจออย่างนี้ รอบสุดท้ายขอสีทองได้ไหมล่ะ ขอสีทองได้ไหมล่ะปึ้ง ไม่ ไว้ก่อนนะทุกคน อาจจะยังนะจ๊ะ โอ้โหเกลือนะฮะเดี๋ยวผมไป ดูลูกบาศก์ก่อนนะครับทุกคนว่าจะมีเหลือไหมนะครับผม เฮ้ยมีอยู่น้องนนท์มีอยู่โอเคมาได้อีกรอบหนึ่งไป โอ้โหเกลือเหมือนเดิม โอ้โหไว้ก่อนเลยเดี๋ยวอย่างเงี้ยไว้โอ้โห คืออะไรคือต้องการ <laughs> คือเราเป็นนักกล้ามเหรอหรืออะไร ฮะ โอ้โหสภาพนะครับ มันไม่ได้มีกล่องให้ลูกบาศก์ปะ อ๋อมีนี่หว่านี่ อาจจะยังนะครับไม่มีเลยไม่โผล่มาเลย มันมีแจกลูกบาศก์ปะวะเฮ้ยมีนี่หว่าจัดดิรออะไร โอเคมาครับทุกคนอันนี้รอบสุดท้ายแล้วผมไปฟาร์มมาเมื่อกี้นะครับผมแป๊บหนึ่งนะครับไปกันต่อนะครับผมครั้งสุดท้ายทำไม่ได้พอนะครับไปรีวิว skin กันต่อนะไป โอเคครับจบแล้วนะครับอันนี้คือจบแล้ว <laughs> มันไม่ได้อยู่แล้วนะครับผม มาดูตาไม่ตาหวานว่ะ ให้ความหวังจัดอะไว้ก่อนเลย นะเรียบร้อยนะครับทุกคน พอแค่นี้นะครับผม หมดตัวแล้วหมดตัวแล้ว โอเคครับสรุปนะครับผมได้แค่นี่นะครับ ได้แค่พี่ชายนะครับผม ปึ้ง ได้แค่นี้จริงๆว่ะ มาครับทุกคนเรามาดู skin กันดีกว่าเป็นยังไงนะครับผมนี่ Burning เดียวๆเลย จัดมาดิใส่สมบัติด้วยก็ได้ ใส่อะไรดี สามัญนะครับทุกคนใส่ไป ไป ดูกันดีกว่า ไหนความสวยงาม อุ้ยเท่ว่ะวงแหวนด้วยปึ้ง นี่ มันมีเหมือนเป็นบีดเลยอะ เออเท่ว่ะเท่ว่ะ ปึ๊บ ทุ่ม ปึ้ง โอ้ขวานเป็นเสียงดนตรีนะทุกคน เนี่ยวงแหวนเวทมันสวยมากอะเมื่อกี้มันเป็นแบบรูปดวงดาวปะ ไม่ก็พระอาทิตย์นะครับคล้ายๆกัน โคตระเท่เลยปึ้ง นี่นี่ ของแท้ว่ะ เท่จัดเท่จัดเอาอีกทีไป ฟึบ ตูมปึ้ง เชื่อเท่จริง มันแบบมีวีวีวับวับด้วยนะครับทุกคนออร่า มันเป็นเนี่ยมันเป็นลูกบาศก์มีระเบิด มันจะเป็นคล้ายๆพวกแบบ อะไรอะคอนเสิร์ต Shining Glitter อะไรเงี้ยเออมันเป็นในตู้เกมอะนะครับทุกคน มันเพิ่งได้ buff มาปะ ไม่รู้เหมือนกันนี่ต้องตีทีมแบบนี้นะครับ ไป ปึ้งปึ้งปึ้ง ตูม โอ้โหเอฟเฟกต์ปึ้ง ตีกันยับเลยเอ้ยแต่สวยนะ ก็นั่นแหละทุกคนประมาณนั้น skin ก็ประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับการสุ่ม skin นะครับผมก็เรียกได้ว่าเกลียกันยับยับเลยนะครับเพราะว่า <laughs> เสียหมดตู้เลยนะครับ 30,000 กว่าลูกบาศก์ไปหมดแล้วนะครับผม ก็ ถือเป็นอีก skin หนึ่งนะครับที่ผมว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับเป็นแบบออกแนว arcade ตู้เกมดีนะครับผมแบบ คิดถึงสมัยก่อนเหมือนกันนะครับ ถ้าดูมีความฟรุ้งฟริ้งดีนะครับเท่เลยแหละ นะส่วนโกชีส อาจจะยังนะครับ ไว้ก่อนเลย เดี๋ยวรอรอบหน้านะผมฟาร์มลูกบาศก์ก่อนแล้วค่อยมาสุ่มกันใหม่นะครับผมก็ฝากไว้ก่อนแค้นแค้นมากนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะผมก็รอติดตามนะครับผมก็คลิปนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกัน บ๊ายบาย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 ครับทุกคนนี่ดูไว้นะครับทุกคนสีหน้าของคนทำให้เราเกลือนะครับนี่ยืนยิ้มเลยดิ เฮ้ย ปิ้ว บ๊ายบายครับทุกคน